วิธีที่สำคัญในการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น มีอยู่สองประการ คือ หนึ่ง การปล่อยวางราคะตัณหาตามธรรมชาติของตนเอง และ สอง การสวดภาวนาขอพระหรรษทานที่จำเป็น การเรียนรู้จากผู้อื่นก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกัน เมื่อท่านได้ยิน ได้ฟัง หรือได้เห็นตัวอย่างที่ดี จงรีบทำตามเถิด และเมื่อใดก็ตาม ที่ท่านได้ยิน ได้ฟัง และได้เห็นพฤติกรรมของคนอื่นที่ไม่ถูกต้อง จงเรียนรู้วิธีป้องกันตนเอง ที่จะไม่ทำเช่นนั้น และหันกลับมาพิจารณาตัวเองว่า เราเองก็บกพร่องเช่นเดียวกับเขาเหล่านั้นหรือเปล่า ถ้าใช่ จงรีบแก้ไขตนเองในทันที ท่านมองเห็นความบกพร่องของคนอื่นอย่างไร คนอื่นก็มองเห็นความบกพร่องของท่านเช่นเดียวกัน จงใช้โอกาสเหล่านั้น และทุกๆโอกาสให้ดีที่สุด เพื่อความก้าวหน้าสู่ความครบครันเถิด เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ถ้าเพื่อนพี่น้องของท่านมีความจริงใจ มีความศรัทธา และดำเนินชีวิตตามระเบียบวินัย แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ หากพบว่ามีคนอีกเป็นจำนวนมาก ที่ยังคงปล่อยชีวิตให้ดำเนินอยู่บนหนทางที่ไม่ถูกต้อง มนุษย์ถูกสร้างเพื่อความชอบธรรม เป็นอันตรายอย่างยิ่ง เมื่อมนุษย์หลงลืมเป้าหมายสำคัญที่สุดในชีวิต และหันกลับไปใส่ใจในสิ่งที่ไร้สาระ หลายคนอาจรู้สึกอับอายในการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า และไม่กล้าที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์ แม้นเขาเหล่านั้นจะเดินอยู่บนเส้นทางของพระองค์ก็ตาม อย่าลืมเป้าหมายสำคัญในชีวิตของท่าน จงมีภาพของพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ถูกตรึงอยู่บนกางเขน เพื่อเตือนใจท่าน จงสวดภาวนาขอพระหรรษทาน เพื่อท่านจะได้กล้าหาญ และมีกำลังในการติดตาม และดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์ ผู้มีใจศรัทธาและมีความปรารถนาอย่างแท้จริง ที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์เจ้า จะพบว่า ความยากลำบากทุกชนิดที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนเป็นสิ่งสำคัญ และมีประโยชน์สำหรับเขา พวกเขาแสวงหาสิ่งสำคัญเพียงสิ่งเดียว นั่นคือน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขนอยู่ในหัวใจของเราแล้ว เราจะรู้และเข้าใจทุกอย่าง ผู้มีใจศรัทธาจะน้อมรับทุกสิ่ง และทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ แต่สำหรับผู้ที่ละเลยองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีจิตใจเย็นเฉย พวกเขาจะหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่เขาไม่ปรารถนา และครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจะรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งต่างๆรอบตัวเขา ทั้งนี้เพราะเขาไม่พบความบรรเทาใจอย่างแท้จริง ภายในหัวใจของเขา เขาจึงวนเวียนแสวงหาความบรรเทาใจจากสิ่งภายนอก ชีวิตที่ขาดระเบียบวินัย จะล่อแหลมต่อความหายนะอันใหญ่หลวง ผู้ที่ต้องการอิสระเสรีมากเกินจำเป็น มักจะพบปัญหายุ่งยากในภายหลัง เพราะผลที่ตามมา จะมีเรื่องที่ทำให้เขาไม่พอใจอยู่ตลอดเวลา การดำเนินชีวิตด้วยใจศรัทธา ในความสงบสันติ และเรียบง่ายนั้นเป็นอย่างไร การดำเนินชีวิตด้วยใจศรัทธา ในความสงบสันติ และเรียบง่ายนั้น คือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการอยู่ การแต่งตัว การทำงาน การพูดคุย หรือการหาความเพลิดเพลินจากสิ่งต่างๆ เขาจะมีเวลาเพื่อสวดภาวนา อ่านหนังสือศรัทธา และทำกิจเมตตาต่างๆ เขาจะรักษากฎระเบียบวินัยสำหรับตนเอง ดำเนินชีวิตคล้ายนักบวช แม้นจะไม่ใช่นักบวช เขาจะไม่เกียจคร้านในการตื่นแต่เช้า และนอนดึกสักหน่อยเพื่อสวดภาวนา ชีวิตของเขาจะพบแต่ความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกกิจการที่ท่านทำด้วยหัวใจของท่าน ไม่ว่าท่านจะพูด จะกิน จะดื่ม ทำงาน หรือพักผ่อน จงทำด้วยหัวใจที่สรรเสริญพระองค์ หัวใจของท่านสามารถสรรเสริญพระองค์ได้เสมอๆ องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับท่าน อยู่ในหัวใจของท่านตลอดเวลา ถ้าท่านตระหนักรู้ในสิ่งนี้ ท่านจะพบว่า ท่านคือคนที่มีความสุขที่สุด ไม่ว่าสิ่งภายนอกรอบตัวท่านจะเป็นอย่างไร ท่านจะไม่เป็นทาสของเนื้อหนังอีกต่อไป ใครก็ตามที่หัวใจของเขาพบสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เขาจะไม่แสวงหาสิ่งอื่นใดจากสิ่งสร้างทั้งหลาย เขาจะชื่นชมในการประทับอยู่ของพระองค์ในวิญญาณของเขา และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งภายนอก เขาจะไม่ยินดีหรือโศกเศร้า แต่จะมอบชีวิตทั้งหมดไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ด้วยความเชื่อมั่น เพราะพระองค์คือทุกสิ่งสำหรับเขา และเพียงพอแล้วสำหรับเขา ในพระองค์ไม่มีการสูญเสียหรือเสื่อมสลาย ในพระองค์ทุกสิ่งกลับมีชีวิต และทุกสิ่งจะรับใช้พระองค์ จงระลึกถึงเป้าหมายในชีวิต และอย่าลืมว่า เวลาที่ผ่านไปแล้วจะไม่กลับคืนมาอีก ถ้าท่านไม่ระมัดระวังและภาคเพียร ท่านจะไม่สามารถรักษาคุณธรรมต่างๆไว้ได้เลย เมื่อใดก็ตามที่ท่านเริ่มรู้สึกเฉื่อยชา ท่านจะเริ่มหลงทางไปสู่ความชั่วร้าย แต่ถ้าจิตใจของท่านตื่นเฝ้าและเบิกบานอยู่เสมอ ท่านจะพบสันติสุข และพบว่าไม่มีสิ่งใดยากลำบากจนเกินไป เพราะพระหรรษทานและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับท่าน และช่วยท่านให้ก้าวหน้าในคุณธรรมต่างๆ จิตใจที่ตื่นเฝ้าอย่างเบิกบาน และศรัทธาจะพร้อมเสมอสำหรับทุกสิ่ง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย และปล่อยวางราคะตัณหาในจิตใจ เป็นงานของชีวิตฝ่ายจิตที่หนักและยากลำบากมาก หนักและยากกว่างานทั้งหลายฝ่ายร่างกาย ใครก็ตามที่ไม่สามารถเอาชนะความบกพร่องเล็กๆน้อยๆของตนเองได้ ในที่สุดเขาก็จะพ่ายแพ้ต่อเรื่องที่ใหญ่โตกว่าอย่างแน่นอน ในวันที่ท่านดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่ตื่นเฝ้าอย่างเบิกบาน ท่านจะพบความสุขเมื่อวันนั้นสิ้นสุดลง จงเฝ้าระวังจิตใจของท่านตลอดเวลา ปลุกจิตใจของท่านให้ตื่นอยู่เสมอ หมั่นตักเตือนจิตใจของท่านให้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าบ่อยๆ เฝ้าระวังความคิดของท่าน ยิ่งท่านเฝ้าดูแลความรู้สึกและความคิดของท่านได้มากเท่าไหร่ ท่านก็จะก้าวหน้าในความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเท่านั้น